วันนี้เราจะทำขนมถ้วยเผือกทานกันนะคะ ก็มาดูส่วนผสมกัน เผือกหอมนะคะ นี่เป็นเผือกหอมที่เราปอกเปลือกแล้วก็นำไปนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหางกะทินะคะ ถ้าเราใช้กะทิกล่องก็ ผสม น้ำ1ส่วนกะทิ1ส่วนนะคะ น้ำตาลทราย เกลือป่น แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้ายายม่อมนะคะ ถ้าเราไม่มีแป้งเท้ายายม่อมก็ใช้แค่แป้งมันแทนได้นะคะ นี่จะเป็นส่วนผสมของตัวขนม ส่วนผสมของหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ เผือกนะคะ เราปอกเปลือกแล้วก็ไม่ต้องล้างนะคะ หั่นเลย หั่นแล้วก็นำมานึ่งนะคะ ประมาณ 20-30 นาทีจนกว่าเขาจะสุกนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เกลือป่น หางกะทิค่ะ เดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟนะคะ ให้น้ำตาลทรายของเราละลายก่อนนะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะ ใส่ลงไปในอ่างผสม แป้งมันค่ะ แป้งเท้าเยม่อม แล้วก็เผือกหอมนะคะ เดี๋ยวเรานวดให้เข้ากันเลยนะคะ เผือกหอมของเรานี่เขาก็จะอุ่นๆนะคะ แค่แบบโอเคมือเราสัมผัสได้ค่ะ ก็ให้น้ำตาลของเราละลายก่อนนะคะ พอน้ำตาลทรายของเราละลายแล้วก็จะปิดไฟได้เลยนะคะ ยกลงได้เลย โอเค เดี๋ยวปิดไฟยกลงได้เลยนะคะ เรามาค่อยๆทยอยเติมน้ำนะคะ น้ำนี่แบบเขายังร้อนอยู่นะคะ น้ำส่วนของหางกะทิแล้วก็ ส่วนของน้ำตาลนะคะ แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะ เราค่อยๆผสมให้เขาเข้ากัน มือเราสัมผัสได้นะคะ ถ้าเราใช้แบบน้ำที่แบบไม่ใช่น้ำร้อน น้ำที่เราไปต้มมานี้นะคะ กะทินะคะ ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะนวดได้แบบนี้นะคะ การที่เรานำกะทิเราไปต้มก่อนนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ส่วนของแป้งของเรานี่เขานุ่มนะคะ เวลาเราทำขนมแล้วเขาจะนุ่มขึ้นนะคะ ก็จากนั้นเราก็นวดเลยนะคะ นวดจนกระทั่งแป้งเขาเข้ากันนะคะ แป้งกับเผือกของเรานะคะ นวดจนกระทั่งเข้ากันเลย ใช้เวลานานนิดนึงค่ะ เดี๋ยวขอไปนวดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่นวดเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราค่อยๆมาเติมกะทิทีหลังนะคะ เพื่อคลายแป้ง ตอนนี้ต้องนวดก่อนค่ะ ประมาณ 4-5 นาทีนะคะ ค่ะ พอเรานวดจนกระทั่งแป้งกับเผือกของเราเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำนะคะ น้ำกะทิของเรานะคะ นวดเพื่อคลายนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็ค่อยๆคลายค่ะ คลายแป้งนะคะ แบบนี้จะทำให้ขนมของเราเขานุ่มนะคะ แป้งเวลาที่เรานำไปนึ่งแล้วนะคะ ขนมถ้วยของเรานี้แป้งเขาจะนุ่มนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวเรานำไปปั่นนะอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าส่วนของเผือกของเรานะคะ เขายังไม่ค่อยละเอียดค่ะ เดี๋ยวเราไปนำไปเข้าเครื่องปั่นอีกทีนึงค่ะ โอเคนะคะ เรานำส่วนของขนมถ้วยของเรานะคะ ตัวขนมถ้วยเรานำมาปั่นอีกทีนึงนะคะจากนั้นนะคะเราจะนำมากรองอีกทีหนึ่งนะคะ กรองผ่านตะแกรงแบบนี้ค่ะ ส่วนของหน้ากะทิขนมถ้วยของเรานะคะ ก็จะมีหัวกะทินะคะ อันนี้ใช้เป็นหัวล้วนๆเลยนะคะ แป้งข้าวเจ้า เกลือป่น แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เราใส่เกลือป่นลงไปเลยนะคะ น้ำตาลทราย ตามด้วยแป้งนะคะ ก็คนผสมให้เขาละลายก่อนนะคะ จากนั้นเราจะนำส่วนของหน้ากะทิเรามากรองอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่หน้ากะทิของเราเขาจะได้เนียนๆนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเศษแป้งนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ละลายไม่หมดนะคะ หลังจากที่เราเตรียมส่วนของแป้งแล้วก็หน้ากะทิของขนมถ้วยเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็นำถ้วยของเรามานึ่ง 10 นาทีนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ พอเรานึ่งถ้วยครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะลดไฟลงแล้วเดี๋ยวเราจะมาหยอดตัวขนมนะคะ ตัวขนมนี้เราจะต้องกวนทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะหยอดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่กวนก่อนนี่ส่วนของแป้งนะคะ เขาติดอยู่ ก้นภาชนะได้นะคะ เราไม่ต้องหยอดเต็มนะคะ ประมาณ 3 นะคะ 3 ใน 4 ของถ้วยนะคะ เผื่อไว้สำหรับ หยอดหน้าขนมด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะปิดฝาหม้อนะคะ โดยฝาหม้อของเรานะคะ เราจะคลุมด้วยผักขาวบานะคะ ผูกไว้แบบนี้นะคะ กันไม่ให้น้ำหยดลงขนมนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ไฟกลางได้เลยค่ะ กลางค่อนไปในทางแรงนะคะ 10 นาทีค่ะ นึ่งต่อเลยค่ะ ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวขนมของเรากันนะคะ ตอนนี้เราลดไฟลงก่อนนะคะ โอเคนะคะ ขนมของเราน่ากินมากๆเลยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ หอมเผือก เดี๋ยวเราจะมาหยอดหน้ากะทิกันต่อเลยนะคะ ส่วนของหน้ากะทินี่ก็เหมือนกันนะคะ เราต้องกวนทุกครั้งเลยค่ะ ก็หยอดให้เต็มเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดฝานะคะ แล้วก็ใช้ไฟแรงนะคะ เพราะเราอยากจะให้หน้าขนมของเราแตกนะคะ ใช้ไฟแรง 10 นาทีนะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากจะแบบได้หน้าแตกมากก็สัก 7 นาทีก็ได้นะคะ อันนี้ตามชอบได้เลยค่ะ 7 นาทีมาดูก่อนก็ได้นะคะ ว่าเราชอบหรือยังนะคะ โอเคนะคะ 10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้ากะทิของเรา โอเคนะคะ หน้ากะทิของเราแตกสวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวเราเก็บขึ้นก่อนเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมถ้วยของเรานะคะ นี้เราก็จะมา โอเคนะคะ ลองรับประทานดูค่ะ ก็จะลอกออกง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะคะ ก็ส่วนของตัวเนื้อขนมของเรานะคะ เขาก็จะนุ่มนะคะ แล้วก็มีกลิ่นมีรสของเผือกนะคะ แล้วก็หน้ากะทินี่ก็แบบเค็มมันกำลังดีนะคะ หวานนิดเดียวนะคะ ไม่แทบจะไม่รู้รสหวานเลยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวของขนมนี่ก็หวานนะคะ ก็สูตรนะคะ ถ้าเราชอบทานหวานก็เพิ่มนะคะ เพิ่มได้นะคะ นี่ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ ก็ลองทำรับ ก็ลองทำรับประทานดูนะคะ